เออเมื่อกี้เทคเมื่อกี้ผมไม่ชนะผมแพ้ เอ เค ผมให้มันหาอะไรเอา
指導流星、お前だ。
โอ้โหโอ้โห อุ๊ยสวยจัดสวยจัดเซิร์ฟช็อต โอ้โหเบี้ยวเบี้ยว ใช่ คลิปที่แล้วเอ้ยคลิปเมื่อกี้ผมอ่านแล้วผมผมแพ้เพราะว่าเพื่อนเพื่อนผม เอ เอฟ เค ผมเลยมาเป็นกองหน้าแทนตอนนี้ อุ้ยโดนเฉย เจอซาเอปอม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ได้ไง โอ้โหขาหัก โอ้ยโดนลุมโดนลุมทีหนึ่ง โอ้โหย โอ้ยฟ้า อุ้ยอะไรอ่ะอยู่ห่างกันตั้งแปดเมตร ทำอะไร โอ้ โดนลุมครับ ไปตั้งแต่แม่งเลย
ゲームレベルを上げる。ついてこれるバカだけだ。
You never surpass me เลขห้า You never surpass me
そうやってまだ俺の弟でいる。
มันคงเข้าแหละแม่ง
お前は俺を超えられる。
เอาไว้เข้าด้วย red card เอ้ยไม่ใบแดงไม่ no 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 red card bro no red card เฮ้ยโหแม่งไม่มีใครติดกับสักคนเลย สวยสวยโอ้โห สวยดี ส่งให้ใครว่า สวยดี เพื่อ <laughs> เพื่อนจะกดเคาน์เตอร์เพื่อ สวยปุ๊บ โอ๊ย เพื่อนมึงจะยืนพิมพ์หาอะไร Hitbox โอ้ hitbox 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 โอ้โห โอ้กด E แล้ว เฮ้ยเชี่ยกดอ๋อเฮ้ยได้ด้วยว่ะ ยกช็อตนะครับอ่า นี่กระโดดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ อุ้ย อุ้ยโดนแย่งก่อน อ๋อไม่โดน ได้เว้ยได้เว้ยปุ๊บปุ๊บ ว้ายเข้าด้วยสี่หนึ่งแล้วอีกสองสกอร์ขอสองสกอร์ขอสองสกอร์ ขอสองสกอร์ เออเปิดโฟนไม่ได้ทำไมอ่ะ เปิดโฟนทำไมเปิดโฟนไม่ได้ ไม่เปิดโฟนไม่ได้จริง อืม เอ้า เปิดโฟนไม่ได้ได้รอบเดียวเหรอวะ ไม่เปิดโฟนไม่ได้ อุ้ย อ๋อ เพื่อ ไม่เข้า ทำไมโฟนไม่ได้อะทำไมกดโฟนไม่ได้วะ ไม่เข้าใจ โดนเฉยโอ้ โอ้ ทำไมเปิดโฟนไม่ได้ โอ้โห มันไม่มีเวลาให้กด E เลยอะ สวยส่งมาส่งมา เขาตัดไม่เข้า ซ้ำ ห้าหนึ่งแล้วอีกสกอร์เดียว ขอร้องสกอร์สกอร์เดียวสกอร์เดียว เปิดโปรไม่ได้แล้ว สกอร์สกอร์เดียว โอ้ยกด E แล้ว โอ้ โอ้ยขอขอสกอร์เดียว สวยสวยเพื่อนขอ ขอปิดสกอร์ จะทำอะไรวะ จะทำอะไรโอ้ โดนเกมอ่ะ โอ้ย hitbox แค่สกอร์เดียวเอง อ๋อ สวย โอ้แพ้แพ้ไม่ใช่ บอลหลุดบอลหลุดบอลหลุด เพื่อ เพื่อ เย้ ปิดสกอร์ โอ้โหติดตรงนี้ด้วย เย้ เอ้าทำไมเสียงวาจิระ หกหนึ่งเว้ยหกหนึ่งเว้ย
แทงให้ข้าดูเป็นบุญตาหน่อยสิ
ไปดีกว่าเฮียเดี๋ยวก็ตายกับหอยโง่กูไม่รู้จัก ไปทุกคนเราต้องเดินทางต่อแล้วล่ะ
แต่งตัวแบบนี้เล่นเกมไดโนเสาร์แบบนี้ใช่เลยพยาธิไดโนเสาร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอยัดพี่เปา
เฮ้ย ชัดเลย ใคร ไม่ใช่พยาธิครับ ไปเราได้เวลาเดินทางกัน